ทุกคนทุกคน วันนี้มี 7 อันดับหนุ่มหล่อล่ำที่แซ่บที่สุดใน Disney ผู้หญิงสวยก็ต้องคู่กับผู้ชายหล่อๆใช่ไหมล่ะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroomdolls Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามี 7 อันดับหนุ่มหล่อที่แบบทั้งหล่อด้วยแซ่บด้วยที่สุดใน Disney
ซึ่งแบบว่าชอบคอนเทนต์นี้มากนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นผู้ชายหล่อๆ มาจัดอันดับเรียงกันนะคะ เข้าแถวเรียงกันมาให้พวกเราได้ดูกันนั่นเองค่ะ
ใครอยากรู้แล้วนะคะว่า 7 อันดับหนุ่มหล่อแซ่บเผ็ดขนาดไหนนะคะ เราตามไปฟังพร้อมกันเลย และอันดับที่ 7 ก็คือ เจ้าชายฟิลิปค่ะ จากเรื่องเจ้าหญิงนิทรา ตัวสูงใหญ่หน้าตาหล่อเหลา ใครล่ะคะ จะไม่ตกหลุมรัก ใครไม่ตกหลุมรักเนี่ย ถือว่าใจแข็งมากๆเลยนะคะ
You hear that, Samson?
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเจ้าชายฟิลิปเนี่ยถือเป็นเจ้าชายองค์แรกที่มีบุคลิกที่ชัดเจนมากกว่าพระองค์อื่น เช่น ทรงรักม้าค่ะ ขัดขืนพ่อของตัวเองด้วยค่ะ ที่อยากให้คลุมถุงชน และต่อสู้กับมังกรอย่างดุเดือด แถมตอนท้ายนะคะ ยังมีฉากเต้นรำที่แสนโรแมนติก ให้เราได้อิจฉาตาร้อนกันอีกต่างหาก ทั้งหล่อทั้งเก่ง ใครล่ะจะไม่หลงรักผู้ชายคนนี้ และอันดับที่ 6 ก็คือ Prince Naveen จากเรื่อง Princess and the Frog ค่ะ หล่อเข้มเหมือนพี่ป๋อณัฐวุฒิเลยทุกคน
ซึ่งจริงๆแล้วแอดอะชอบมาก ชอบพี่ป๋อณัฐวุฒินะทุกคนไม่ได้ชอบปิงนาวิน
แต่ว่าปรินนาวีนก็คือแบบก็หล่อเหมือนกันนะทุกคนจ๋า ซึ่งปรินนาวีนนะคะเขาก็เป็นลูกกษัตริย์นะคะ แล้วเขาก็แบบใช้ชีวิตอย่างแบบสุขสบายนะคะ แล้วก็แบบวันๆก็คือแบบสบายมากไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักดนตรีนะคะ แถมเขายังเป็นผู้ชายที่เพย์บอยแบบสุดๆอีกทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาไปออกเดทกับผู้หญิงนะ เป็นร้อยเป็นพันคนเลยทุกคน
You have had quite an influence on me, which is amazing because I have dated thousands of women and
ก่อนที่จะมาพบกับเทียนาเขาไม่สนใจสิ่งใดอื่นนอกจากตัวเอง จนกระทั่งถูกคำสาปที่เปลี่ยนจากหนุ่มรูปงามให้กลายเป็นกบสีเขียว หน้าตาน่าเกลียด แถมยังทำให้เทียนากลายเป็นกบไปด้วย และทั้งสองก็ต้องเดินทางไปเพื่อแก้ไขคำสาปไปพร้อมกันค่ะ จากจิตใจที่เห็นแก่ตัว เทียนาก็ค่อยๆละลายหัวใจที่แข็งกระด้างของนาวีนให้เต็มไปด้วยความรัก อือหือ โรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะก็คือ Prince Adam หรือ The Beast จากเรื่อง Beauty and the Beast นั่นเองค่ะทุกคน The Beast นะคะ ต้องคำสาปที่เปลี่ยนจากเจ้าชายรูปงาม ให้กลายเป็นอสูรหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เขาจะทำลายคำสาปได้ ก็ต่อเมื่อเจอรักแท้เท่านั้น อสูรที่เกรี้ยวกราด เพราะคิดว่าไม่มีทางที่จะมีสาวคนไหนมาชอบเขาได้แน่ๆ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ เมื่อเขาได้มาพบกับเบล สาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มองข้ามหน้าตาอันน่ากลัวของเขา เจ้าชายอสูรเนี่ยนะคะ เขาก็ค่อยๆ แสดงความรักนะคะ แสดงความเป็น gentleman นะคะ ให้กับเบลนะคะ ได้รับรู้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนในที่สุดนะคะ เขาก็สามารถเอาชนะใจเบลได้นะคะ และก็คืนร่างกลับมาเป็นผู้ชายรูปงาม อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ก็คือจอห์นสมิธค่ะ จากเรื่องโพคาฮอนทัสค่ะ ถึงแม้ว่าจอห์นสมิธนะคะ เขาจะไม่ใช่เจ้าชายนะคะ เขาก็เป็นทหารธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าความหล่อเหลาของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ จอห์นสมิธเป็นหนุ่มหล่อชาวอังกฤษ เขาเป็นทั้งทหาร นักผจญภัย และนักสำรวจ เขาเป็นลูกเรือคนหนึ่งที่เดินทางมากับเรือของผู้การแรดคลิฟและได้ค้นพบกับเวอร์จิเนีย ดินแดนที่เป็นที่อยู่ของชนเผ่าอินเดียแดงค่ะ แม้จะรายล้อมไปด้วยคนโลภที่มุ่งหวังจะค้นหาทองคำในดินแดนแห่งนี้ แต่ด้วยหัวใจนักสำรวจของจอห์นสมิธทำให้เขาแตกต่างออกไป นอกจากนี้เราจะได้ยินคำพูดที่แสนจะโรแมนติก และฉากที่เขาแสดงความรักต่อโพคาฮอนทัสเยอะมาก แล้วแบบนี้จะไม่ให้อิจฉาตาร้อนได้ยังไงล่ะคะ นับถอยหลังกันเข้าสู่อันดับที่ 3 แล้วนะทุกคน ชักจะเข้มข้นใหญ่แล้ว และหนุ่มหล่ออันดับ 3 ก็คือฟลินไลเดอร์หรือที่เรารู้จักกันในนามยูจีนจากเรื่องแทงเกิลนั่นเอง ฟลินนั้นเนี่ยหล่อล่ำ มีหน้าตาและท่าทางกวนๆที่ดูเป็นธรรมชาติ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับคนจริงๆเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตแบบร้ายๆ และด้วยเหตุบังเอิญจากการหลบหนีการจับกุมที่ทำให้เขาค้นพบกับราพันเซลที่ถูกขังอยู่บนหอคอยสูง แม้ว่าจะเป็น bad boy แต่สุดท้ายพ่อหนุ่มฟลินก็ตกหลุมรักราพันเซลของเราเข้าอย่างจัง และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ แม้กระทั่งจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาค่ะ โอ้โห หล่อล่ำแสนดีขนาดนี้ อิจฉาราพันเซลแบบสุดๆไปเลยค่ะ และอันดับที่ 2 นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาได้inspire มาจากหนุ่มหล่อชื่อดังอมตะอย่างทอมครูซค่ะ และผู้ชายคนนั้นก็คืออลาดินค่ะ อลาดินนั้นเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา และต้องใช้ชีวิตแบบหัวขโมย เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด แม้จะยากจน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รักความถูกต้องแล้วก็ให้คนอื่นก่อนตัวเองเสมอเลยค่ะ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยต้องโกหกจัสมินเพื่อจะได้ไปแต่งงานกับเธอ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลือกยืนอยู่บนความถูกต้องมากกว่าการทำเพื่อความสุขของตัวเอง แหมแค่เห็นรอยยิ้มก็ใจละลายแล้วค่ะ ถ้าแอดเป็นจัสมินนะคะ จะรีบกระโดดขึ้นพรมวิเศษแบบไม่ลังเลเลยค่ะ และมาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะคะทุกคน ทายกันสิว่าหนุ่มหล่อคนนั้นจะเป็นใคร ใบ้ให้นะคะ
หล่อล่ำตาสีฟ้า คิ้วเข้มดกดำชวนหลงไหล
ผู้ชายคนนั้นก็คือ Prince Eric จากเรื่อง The Little Mermaid ค่ะ หนุ่มหล่อล่ำที่มาพร้อมกับดวงตาสีฟ้า รักสุนัข ชอบเล่นดนตรี ขี้เล่น อารมณ์ดี และตามหารักแท้ อือหือ ตรงตามคอนเซปต์หนุ่มหล่อในฝันเป๊ะๆ เราอาจจะแวบคิดไปว่าเขาอาจจะไม่ได้รักแอเรียลจริงๆก็ได้นะ แต่ในตอนที่แอเรียลกลับไปเป็นนางเงือกแล้ว เขาก็ยังพยายามจะช่วยเหลือ และอยากจะปกป้องเธอ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ฮ่า พูดไปแล้วก็อิจฉาแอเรียลจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนุ่มหล่อแซ่บทั้ง 7 อันดับของ Disney ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Disney ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่ Bedroomdolls นำมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย